สวัสดีค่ะ แม่เพียรมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
มากับช่าง
โอ้โห มากับช่างนะคะ
เย่มาสวัสดีครับ หน่อยเพื่อนอยากมาสลองสมพรปาก
ค่ะช่างก็มานะคะมาก๋วยร้านก๋วยเตี๋ยวสมพร
เออ
มาอุดหนุนนะคะนี่
ปากนะคะก็
เออ
มีแม่ออฟนะคะแม่ออฟ
เป็นคนทำให้กินหน่อยติ
เออเออ ถ้าแม่ออฟกลับบ้านโอ้ยไม่มีใครทำแล้วนะคะ
เออจะไม่ได้กินแล้วนี่เกือบเนาะนี่เกือบไม่เพียนมาไม่ทันรถขบวนสุดท้ายเลยเนาะนี่
เออเกือบเกือบนะคะดวงดีนะคะ ดวงดี
ดีแต่โทรมาถามแม่คำไสคันไปนี่สิได้กินอยู่บ่จักสามสี่ถ้วยได้กินเพิ่นวะ
เออ เออ ได้กินยาก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดค่ะ
เออก็อยากมาอุดหนุนเนาะ
เอ่อลมเย็นๆเนาะ
เออคันเฮาบ่มีถุงเฮากะเอาไว้โอกาสหน้าเพิ่น
จ้า
ถุงมาเฮาจัง เพราะว่าคันมาซื้อเนาะก็สิเอาไปให้ครอบครัวนำหันนะมันสิเป็นไปนี่ได้ลูกค้าเนาะไม่ออฟเนาะต้องวางแผน
แมน
เออ
คนคนกำลังเปิดใหม่
อ่าเอาไว้จะไปเอาถุงอยู่ที่บ้านถุงผัดโอ้ยมันถุงใส่แกงอันนั้นมัน
มันถุง
เออ
ถุงเล็ก
น้อยมันก็ไม่ได้นะยาย
มันก็ไม่ได้มันต้องถุงใหญ่นะใส่ก๋วยเตี๋ยวเออ
มันไม่ได้ถุงใหญ่เออ เดี๋ยวอ่าจะบอกอ่าป้าแตน
เออเออ
เออเพิ่นว่าจะซื้อมาอยู่
อืม
อ่า
นายช่างเพิ่นนะ
จ้า
อืม
อันนี้เราเราก็เพิ่งเปิดมันยังไม่ทันได้มีถุง
เราเพิ่งเปิดนะ
อืม
บัดนี้ก็สิได้เป็นอันความต้องการของลูกค้าเนาะมาซื้อแล้วก็อยากเอาไปฝากร้าน
เออ ค่อยค่อยผัดบ่บ่มักได้อันที่ว่าก๋วยเตี๋ยวอันที่ว่ามันลวกอ่อนหลายค่อยผัดมักสีแข็งๆ
อ๋อ
มันแข็งหลายเพราะมันตุบตับได้
มันแข็งแรงยันตุบตับ
เออยามันมาสุกบ่ได้ว่าอย่างดอก
อุ้ยต้นคูณนะออกดอกงามเถอะเนาะไม่ออฟพุ่นนะพุ่นนะทางหน้าพุ่น
ค่ะ เพิ่นว่าสงกรานต์นี่เพิ่นว่าจะได้ไดดอ
อุ้ยเดินสนามจอดรถก็กว้างขวางดีแท้ๆโอ้ป่านั่นเลยอยากแปลนนะผู้ใดทำความสะอาดคือแปลนดีแท้ป่าต่อตอนหน้าไปนะ
ตรงไหนคะ
นั่นนั่นฝากฝากโลกฝากอันเดินไปนี่นะมันมันแปลนได้หันไม่ออฟ
ค่ะ
สงสัยข้าเจ้าเจ้าของที่ข้าเจ้าบ่มาทำ
เจ้าของที่อยู่มั้ง
มาทำความสะอาดมันละแปลนนะโอ้เป็นตาไปกลางเต็นท์แต่ว่าเช่ากลางเต็นท์นอนวะติ
แม่เพี้ยนอ่านไล่สดบ่หรือเอาคลิป
คลิป
ค่อยก็สิเอาคลิปหนึ่ง้
นี่มาแล ว
บ่ไล่สดแล้วมันยังบ่แม่นเวลา
สิเอาคลิปหนึ่งคลิปนะคะ
เอาคลิปแม่ออบนี่แหละเห็นแต่ก้นแม่ออบอยู่นี่
โอ้ย
เห็นตะก้นบ่โอ
เออ
หันมาหาก้นแม่ออบ
โอ้
เดี๋ยวจะหันหน้าก่อนเด้อ
หันหน้าใส่เจ้าของ หันหน้าใส่หน้าเจ้าของ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้เดี๋ยวเขาจะอันนี้ให้ก่อน
นา
เออ มามามาชิมดูสิสมพรปาก
อ่ามือมือเก่านะนี่ มือขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ละ
ฮันแล
เออ
กะว่ามื้อเช้านี่เห็นแม่ออบมาเห็ดโอ้ว่ะ
เออ มาแล้วสิ
ซ่อมอือซ่อมเถอะเด้ออย่าเว้าเด้อว่าสั่งคนซ่อมนั่นซ่อมอยากมากิน
จอบเบิงอยู่เด้อ
เออซ่อมเบิ่งอยู่เด้อเพิ่นพากันยังก็แหกหมูโอ้ยอยากกินหูมาเด้
เออ ทำไมไม่มาค่อยก็ว่าจะกินหูแต่ว่าไม่เห็นหู
เออ บ่ทันวะติบ่เห็นหูเลยวะติเอามาแล้วมาแล้วอ่ะเอาให้น้องชาย
จ้ะ
โอ้โหพุ่นน่ะ
อันนี้เขาก็กินบ่เบิดอันนี้ก็ได้นี่
ให้คักๆเออเอาไว้ถ้าไปเกลือหมูเกลือหมาไป
พุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่น
อืม
สิซื้อหมูมาเลี้ยงผัดโอ้ยมันสิเหม็น
โอ้ มันโดบ่ได้หมู
เห็นอยู่บ่
ก๋วยเตี๋ยวสมพรปากดิ
อืม
แม่เอาตัวนั้นทั้งยังไงนะ
เอ อ
นี่ เดี๋ยวนี้ช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่ในนี้บ่
ตัวนี้ยังไง
เห็นบ่ปูเตี้ยช้อนอยู่นี่
มันอยู่
เอาให้แน่อันหนึง
เราลุงว่ามาสองถุงตัวนี้นะ
อยู่นี่เบิด
เออจะหันอันนึงอันนี้อันนึงอะมา
ครับ
ประมาณนั้นละ
ประมาณนั้นล่ะเดาเอาเข้าไป
เราแล้วครับเราสั่งมาว่าเอาเอาไปพูดสองถุงเลย
คุณน่ะน้ำแข็งกลับมา
อัน
น้ำก้อน
นี่มาใส่ก่อน เป็นอันเอาอันนั้นมาใส่ก่อนเด้อ
เป็นไดคะแซ่บอยู่บ่ปรุงดูดู
แซ่บแซ่บแซ่บใส่แต่มะเขือเทศกับพ่อแบบนี้รสนี้
อืม
บ่ปรุงก็แซ่บ
คุณน่ะปูเตี้ยว่าแซ่บบ่ไทยเมืองวานอนมาซิมเด้อมื้อนี้ไทยเมืองวานอนเด้อนาเตี้ยน่ะเป็นไทยวานอน มามาใส่นี้ให้หน่อยซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อน รับรองแซ่บเลยบัดนี้ โอเคบ่ต้องปรุงแม่ออฟฝีมือยอดเยี่ยม
มีคนปรุงให้เดี๋ยวนี้
ถ้วยเท่าไหร่แม่ออฟ
โอ้คนเท่าไหร่เนาะบัดนี้ต้องถามนายช่างและแยกคำใช้
เอาไงต้องถามแม่คำใสเด้อเดี๋ยวจะจ่ายแล้วเด้อเนี่ย
ถ้วยเท่าไหร่จ๊ะ
เก้าบาท
เก้าบาท
แม่นบอก
พ่อฟื้นมามามา
โอ้คนนั้นคนนั้นประเดิมร้านเก้า
นั่นน่ะ
ประเดิมร้านเก้าบาท
บาท
นั่นน่ะใช่น่ะ
คือเก้าหน้า ก็แล้วแต่ศรัทธาบางคนก็
อีพ่อเอาเสื้อรวด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้เก้าบาทนะ
โอ้เดี๋ยวจังเราให้ดอก
อืม
แล้วก็เอา
กระบาท
อ่ะ
ใส่ติบข้าว
แม่อ้อมอ่ะแม่แม่คำใสอันนี้เก้าบาทแล้วนี่เก้าบาทเก้าบาท
จ้า
อืมเก้าบาทอืม
เอาเก้าเก้ามันคือใบร้อยคุณเก้าบาท
ก็เก้าบาทใบร้อยเอาไว้ไหนเนาะ
อืม อืมเก้าบาทอันนี้
เออน่ะติบเข่าพุ่นล่ะ
ข้าวเลยแหละ
แม่ติ๊บเข่าเลยเนาะ
ติบเข่าใส่
เออที่เขา
อืม
นี่แหละติบข้าว
เขายังเขา
เออ
เอาระวังเข่าโรงพยาบาลนี่ล่ะ
บ่บ่เป็นหยังแม่กำไสก็
เขายังเดียว
มา
เอาให้ข่อยบาทหนึงก็ได้มันก็จะเป็นเก้าสิบเก้า
เนาะ
อื
อืม
ม
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวทอนบาทหนึ่ง
ใส่ติ๊บเข่าคุณเด้ติ๊บเข่าทั้งเส้นคุณเด้
เออติบข้าว
มันพอฟื้นเอาขึ้นให้อืมเก้าเก้าเหรอ
โอ้เก้าหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวหยังอุดหนุนเนาะ อืม
เก้าสิบเก้า
ไหลนองทองไหลมาเด้อ
มันจะเป็นหยังมาสองคนกับผู้ละเก้ากับสองเก้าเหรอ
เนาะ
อืมกับน้องชายอืม
อ้าว สองคนเก้าสิบเก้าบาททอนหนึ่งบาทค่ะ
จ้าสาธุมากับน้องชาย
ร่ำรวยมากค่ะ
เป็นช่างเฮ็ดแค่เฮ็ดหยังให้เฮากับผู้นี่แหละเฮ็ดเพิ่นมากับน้องอุ้มตะกี้นะ
จ้ะ อืม
บัดนี้มาซ่อมเฮือนให้เอื้อยบัดนี้
เห็นอยู่บ่เครื่องมันน่ะ
จ้ะ เห็น
เดี๋ยวปรุง
เห็นแต่ว่าบ่ปรุงมันแซ่บล่ะ เอาใส่แต่อันนี้นะใส่แต่ซอสมะเขือเทศก็โอเค
ที่พ่อฟื้นก็เฮ็ดเอาโลดแล้วคอยติดล่างสวยนี่ก็ต้องคุณน่ะ
เออ
เต็มเบิด
พอดีหมูมา
เส้นร้อนก็มีบ่
มีครบเบิดเส้นหยัง
อืม
เมียนั่นดอกว่านั่นแม่บอก
ได้กินสมพรปากแล้ว ตอนนี้ผู้หมวดฟื้นเห็น เห็นแม่เพียนมาก็อยากจะกินแล้ว
เออ อยากกินตัว
มามามา อุดหนุน อุดหนุน
ได้กินแล้ว
ถ้วยละเก้าบาทนะแม่เพียนให้แล้วสองถ้วยก็เป็นเก้าเก้าเด้อเรียบร้อยนะ
ได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
อืม อืม
ใครกินก็ว่าอร่อย
สมพรปากเนาะ
เออ สมพรปากจริงๆ
เส้นเป็นไงปุเตี้ยเส้นเป็นไงเหนียวดีป่ะ
อร่อย อร่อย
อืม
เหนียวนุ่ม
อืม
จุ่มเราคือข่อย
มันเป็นเอ็น โอ้ไม่มีผักความออกมามาสนะโอ้โห
อืม
เกือบลืมกินผักพี่น้องเอ้ยเปล่า
พ่อฟื้นก็หาผักให้หน่อยเด้อ
นี่เด้พอฟื้นเอามาแล้วนี่กินสามคนกับโบบดนี่
นี่แหละ
แล้วเอามาเต็มเลยนี่
เจ้าเขาจุ่มหู้ไหนเนาะ
เดี๋ยวจุ่มหูใดเบิ่งเนี่ยเตี้ย <laughs> หูหูใดที่มันน้ำขุ่นๆหั่นล่ะคุณนะคือมีฮอตไข่ต้ม
เป็นขาวๆ
แม่คำใสคือมีฮอตไข่ต้มอยู่ในนี่อยู่ในพักเนี่ย
ฮะ
คือมีฮอตไข่ต้มบ่
เขาเอาไข่ให้ไว้ด้วย
บ่
อืม
อ่ะปูเตี้ย
เออ ใครอยากกินไข่ก็กิน
บ่ปูเตี้ยเราหมักไข่อะ
อะไรก็จะไข่แน่
เออก็สิไข่แน่เออเอาเอาเอาเป็นพี่เป็นน้องกัน
กินไข่แล้วก็ไข่แหน่เพราะว่าไข่ไหว
เป็นพี่เป็นน้องกันมาอุดมาสุมเด้อเด้อนี่
นี่นี่อีพอของเจ้า
อืม
เออเอาให้เรา
โอ้ยอย่าเอามาถ้วยอะ
เป็นหยัง
เอาข่อยล่างเด้
เจ้าบ่เอาใส่ถ้วยเจ้าสิใส่หยังพอฟื้น
แล้วแต่เพิ่นใส่กะละมัง
เจ้าคือเว่าแปลกแท้
เหลืออีกนาทีหนึ่ง
บ่เอาเอากินให้มันครบ ปูเตี้ยบ่แซบก็ต้องว่าแซบเด้ปูเตี้ยเอ้ยแซบจริงหรือบ่แซบ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บจริงครับ
จริง อ่าแซบจริงครับ คนเมืองวานอนซีมเหรอเด้อนี่
อืม
มือมือว่านนี่ได้เป็นเอาบุญพระเวทน้ำเขาอยู่บ่แม่คำใส
เพิ่นตัวไป
ข่อยบ่ไปข่อยฮ้อน
อืม เขาค่อยก็บ่ได้ไปค่อยฮ้อนคือกัน เบิ่งแต่ในคลิปเบิ่งแต่ในคลิป
ข่อยบ่ไปได้
แม่นี่แม่ออบ
อืม
เพิ่นไปถ่าย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ น้องแหม่มอยู่เยอรมันมากินน้ำเด้อนี่นี่กินได้กินแล้วเด้อนี่อย่าถามหลายว่ากินแล้วบอกก๋วยเตี๋ยวสมพรปากได้กินแล้วเด้อนี่
ก็หาบ่ได้ได้กินทันที
อืม
อืม
อย่าว่าว่าสิบ่ได้กินว่าเจ้
อืม
เนื้อได้เห็นอยู่บ่เนื้อ
บ่เห็นเนื้อดอกเจ้า
หืม
ก็อยู่ในตรงนั้นเด้ถังนั่นเด้
เอาช่วยล่ะ
เออเห็นบ่นั่นน่ะลวกเอาเลยค่ะ
อืม
โอ้สัวละสัวสัว
อืม โอ้ยปวดแล้ว
บ่ได้สู้ว่ามันผิดพลาดได้
คลิปนี้ก็